โยให้กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำดาวตกแบบเสมือนจริงนะครับ ขั้นแรกครับ ให้ทุกท่าน เตรียม ให้ทุกท่านตอนนี้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ให้ทุกท่านเตรียม แบบผมเลยนะครับ อันแรกครับ TNT ส่วนที่สองครับ ใช้ Wooden Pressure Plate ไม่รู้นะผมอ่านถูกหรือเปล่า และต่อไป หา Spawn Bed ไว้อย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็ เอาบล็อกอะไรก็ได้มาหนึ่งบล็อกนะ ผมก็จะเอาเป็นบล็อกไม้นี่แหละนะ โอเคครับ ส่วน วิธีทำก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับขุดลงไป 1 3บล็อกนะฮะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ ช่วงนี้ก็ผมนึก trick อะไรไม่ค่อยออก จริงนะ ส่วนคอมมาก็ทำไม่ค่อยเป็นนะ แล้วก็ ขั้นแรกนะครับก็ เอา bedrock มาอุดก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ หาจุดรูไว้อะ อันที่สองครับ เอาระเบิดยัดลงไปอะ เอาระเบิดยัด เข้าไปเยอะๆเลย ทุกที่ที่เราขุดเอาไว้ นะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมขอวางไว้เสร็จก่อนนะ โอเคครับ พอเราวางเสร็จแล้วเรา ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็วางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เอาไอ้แผ่นน่ะวางไว้บนเห็นที เสร็จแล้วฮะ ต่อขึ้นไปด้านบน ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ จนคุณคิดว่าสูงพอนะ นะฮะ เดี๋ยวดู ผมคิดว่า ประมาณนี้ก็พอละมั้งครับ เสร็จแล้วก็ขุด ด้านล่างไปเลยนะฮะ โอเคครับ เอาเฮ้ย ชิบหาย แป๊บนึงนะผมขอทำใหม่ก่อนแป๊บตอนนี้เราก็ทำแบบเดิมแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมวางไอ้นี่ไว้ด้วยนะ ครับ อย่างที่ผมบอกไปไว้อย่างนี้นะฮะ อย่างที่สองครับ ให้เอา spawn bed ออกมา แล้วก็กด spawn มันมุมๆ มันจะไม่ขยับไปไหน นอกจากคุณจะวางพลาดซะเอง แล้วคุณก็วางไปให้เยอะที่สุดนะ เอาเป็นว่าผมขอปิดเสียงก่อนละกัน เพื่อไม่ให้มันจะดัง จะรบกวนคลิป แล้วก็วางจนไปครึ่งแหลก แหลกพอแล้ว มันก็รูปร่างเหมือนดาวตกใช่ไหมครับ ใช่แล้ว แล้วคุณก็รู้ว่า ทำยังไง ให้ทุกคนทุบไม้ลงไป และรอให้มันตกลงไปด้านล่าง แล้วคุณจะรู้ว่ามันอลังการขนาดไหน เฟล โอเคนะตามหลักแล้วนะ มันจะตกลงไปแล้วก็ระเบิดตุ้มตามนั่นไง อย่างนี้แหละ นะ มันจะตกไประเบิดตุ้มตามแบบนี้เลยนะ โอเคครับ ซึ่งตอนที่ผมคิดค้นมามันทำได้นะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เมื่อมันกำลังใจนะครับ สำหรับคราวนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ I say goodbye.